สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ วันนี้บอลมาคนเดียวเลยครับ ชายเดียวนะ แต่ไม่รู้ครับว่านาดาครับพี่ออสจะตามมาเป้าบอลก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ครับ วันนี้ที่บอลเอามา บอลก็มาเจาะหอยครับ นี่อุปกรณ์ บอลให้ดูบอลให้ดู นี่ครับ โคน ทั้งครับ แล้วก็ มีดครับวันนี้พิเศษน้อยครับมีที่งัดเพิ่มมาอีกหนึ่งอันครับซื้อไว้นานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้เอามาใช้เลยอะเป็นสนิมแล้วครับนี่บอลคัดเรียบร้อยแล้วไปครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไร บ้างไป ลุยครับ กำลังขึ้นนะ น้ำเยอะกว่ากว่าเมื่อวานครับที่บอลมาอีกนี่ แต่ว่า ยังมีหินโผล่เยอะเลยนะครับ ดูดีๆครับเล็งไปดีๆครับที่ก้อนหินเนี่ย มีหอยครับ นี่ครับบอลเจอแล้วครับตัวเล็ก อันนี้ที่บอลเคยทำคลิปไปแล้วครับคลิปที่แล้ว นี่ก็คือ หอยจ้อนะครับ หอยจ้อปากแดง แต่ทำไมปากมันเป็นสีเหลืองครับบอลก็งงอยู่นะ แต่มันคือหอยจ้อปากแดงครับ งัดดู โอ้บอลเพิ่งคัดมาเมื่อกี้ครับตานิ่ม เอามีดแล้วกัน ได้แล้วครับ บอลให้เลยอีกหนึ่งตัว มา นี่ ตัวใหญ่เลยนี่ครับ ต่อครับ ถ้าบอลจะตอกไปตรงกลางนี่ก็ได้ครับแต่ว่าตัวหอยมันจะไม่สวยนะ ก็ตอกจริงๆก็ตอกตรงปากมันครับแล้วก็งัดขึ้น หอยมันก็จะสวยครับแล้วก็กามของหอยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะ กลางๆครับ งัดขึ้นมา นี่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ เจอครับ ครั้งที่แล้วบอลเอาไปกินกับเพื่อนแหละครับ อย่างอร่อยเลยครับว่านมาก บอลทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแล้วก็กินกับ ยอดกระถินนะ ยอดต้อครับโอ้โหอร่อยมากอะ นี่ ตัวเยอะเลย บอลเจออีกตัวครับอันนี้คือหอยจ๋อครับ ดูจากตัวมันครับ อู้อันนี้มัน นั่นครับดูจากมันมัน เนี่ย เขาก็จะนิยมทำน้ำพริกนะครับ ทำน้ำพริก ทำน้ำพริกกะปิก็ได้ครับแล้วก็ใส่ห้อยนี่ลงไปอู้ดูครับมันไหม สุดยอด นี่ครับ อันนี้ นี่ที่บันเจอครับ หนึ่งตัวสองตัวครับ อาจจะมีอีกข้างหลังนะบันหวามีอีกครับดูแล้ว นี่ก็คือหอยจออีกครับแต่ตัวใหญ่มากเลย อู้ กระเด็นเลย นี่ น่ากินมาก ต่ออีกครับ อืม โอ้โหมันมากเลยอะ นี่ครับมัน เอาใส่ฝ้าไว้ เดี๋ยวบอลพลิกดูครับ นี่ครับ บอลพลิกไปแล้วหนึ่งตัวครับ อันนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับ อันนี้คนบนเกาะเขาจะเรียกว่าหอยตาราบนะอุ้ยนี่อีก สนุกเลยโอ้โหปากมัน ปากมันอยู่ข้างในนู่นครับอันนี้ นี่ตูดมัน ตอกไปที่ตูดก็ได้ครับเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะแตก หัดเบาๆ นี่เอามีดมาครับ เตี้ยไป ค่อยๆงัดครับ อุ้ย โทษที อืม โอ้ย ลุดไปทางนี้แหละ นี่ ลุดออกมาแล้วครับ นี่อ่ะ เอาเปลือกมันออกก่อนครับ ถ้ากินจริงๆนะครับบอลคิดว่าหอยว่าหอยตาลาบอีกนะครับ เนี่ยร่อยว่าหอยอันนี้อีก เพราะว่ามันจะมีความมันครับ แต่มันก็คือหอยนางรมนั่นแหละครับเหมือนกัน อืมอุ้ยลุดลุดลุด เอาใส่ฝ้าไป นี่ โอ้ตอกยากเลยอันนี้อยู่ข้างใน งัดก่อน ลุดออกมาแล้วครับ นี่ นี่ครับ โอ้อันนี้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกันอีกเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหอยเจาะปากดำครับ เนี่ยปากดำ ร่อยเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า นี่ครับเหมือนกันเลย แต่ปากมันครับจะเป็นปากสีดำเห็นไหมครับ ไม่เอาครับอันนี้ เจอครับ ตอกพอให้มันแตกพอครับนิดเดียว แล้วก็มีไส้เข้าไปเลย หอยมันจะไม่เสียครับ นี่ โอ้ถือว่ามันเยอะเลยครับดู โอ้โหนู่นครับ ตายหินนู่นตัวใหญ่ไปเลย ทำไงเอาครับอู้เยอะแยะเลยอะ ตัวอย่างใหญ่ จะได้เปล่าครับ โอ้ออกแล้วออกแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หลุดละ ตอกออก แข็งมากเลยครับ ตั้งกล้องก่อนครับ นี่ โอ้ รุดเลย นี่ครับ มีอีกนะ อยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยเพียบเลย อืม โอ้ รุดครับ ซ้ายซ้าย นี่ ตัวนี้ใหญ่ นี่ รุดแล้ว ได้แล้วครับ โอ้โหอยู่ข้างใต้เลยครับเอาไม่ได้ ตัวหนึ่งครับ อืม นี่ครับ นี่ครับสองตัวใหญ่ๆเลย หนึ่งตัวสองตัว ขึ้นเลยโอ้โห นี่ครับ อีกตัวนึง นี่ อีกตัวครับ นี่ นี่ครับ หนึ่งตัวสองตัว สามตัวครับ มาตอก อืมขึ้นละ โอ้โหตัวใหญ่เลยเนี่ย ใส่ฝ้าไว้ครับ อืม นี่ ใหญ่เลย สองตัวแล้วครับนี่ นี่อีกตัว โอ้อันนี้หอยจ้อเหมือนกันไหมอะครับ นี่มันหอยจ้อปากดำเลย กินได้เหมือนกันครับแต่มันจะนิ่มๆ นี่ เจอครับ เนี่ย หนึ่งตัวสองตัว นี่ก็เอาได้ละ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้โห เยอะเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะกินได้แหละครับบนวะตัวนี้ ลองดู เหล็กใหญ่ครับ อืมตัวใช้ได้แล้วนะ นี่ อืม นี่ด้วยครับ เอาฝ้ามาใส่ นี่ก็ใช้ อุ้ย โอ้โห อ้วนเลยครับตัวนี้ โอ้โห อันไหนที่อยู่ไกลๆน้ำครับ ก็จะอ้วนครับ ดู โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม นี่ ตัวใหญ่เลย นี่ก็ใช้ครับ แต่ไม่ใหญ่ที มาครับบนดินตัวใหญ่ นี่ใหญ่เลยตัวนี้ ดูข้างหลัง นี่ ต้องฐานให้ครับ โอ้โหแข้ง ตั้งกองแป๊บครับ ออกแล้ว โอ้โหแข้ง อืม โอ้ ตัวเยอะเลย ติดตายเลย เยอะมาก อืมน้ำ อู้ ล้นเลย นี่ครับ ไขมันมัน นี่ เจอครับ อืม นี่ ใส่ฝ้าไว้ครับ นี่ครับ สามอันเลยนี่ นี่ สามตัวเลย มาครับ ตอบ โอ้ อืม นี่ สองตัว อันนี้ใหญ่เปล่าไม่รู้นะ อาจจะอ้วนก็ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในก้อนหินแบบนี้ นี่ โอ้ได้อยู่ครับ นี่ สามตัว เก็บก้อนครับ เจอมาอีกตัวครับอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยเมื่อกี้ เพิ่งจะเห็น อยู่ในดินด้วยครับดู อืม ติดกล้ามมัน โหตัวนี้ มันมากเลย นี่ครับดู ดูจากซี่มันครับ อืม นี่ครับ หอยจ้อปากแดง อุ้ย นี่ครับ นี่ครับบอลเจอมาอีกหนึ่งตัว อือหือ นี่ เจออีกตัวครับนี่ อู้ ตัวใช้ได้เลยครับอันนี้ ถ้ามีน้ำครับอยู่ใกล้ๆน้ำนี่ก็คือว่ามันจะอ้วนมากเลยครับดู มันด้วย เจออีกตัวครับโอเคครับเราล่าไปด้วยตัวนี้เลยนะ ได้พอกินแล้วครับ อุ้ย อืมใส่ฟ้าไป นี่ครับ บอลคิดว่าบอลได้พอกินละ นี่ครับได้เยอะเลย แป๊บเดียวเองเนี่ยบอลมา โอเคครับเอาไว้เท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนครับดูบรรยากาศ สวยงามมากเลยอะ บ๊ายบายครับ